เนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
มันจะไม่ตรงกันเนี่ยเนี่ยแถวเว้นแถวคืออย่างเนี้ย
มันจะเฉียง
มันจะรับแดดเต็มเลยพี่
อ่าเขาเรียก
ไอ้ฝั่งนี้ทิศตะวันออกฝั่งนี้ทิศตะวันตก ทีเนี้ยแดดจากเงาจากไอ้กอเนี้ยมันจะไม่มาทับกอนี้อ่า
อ่า อ่า เอ
มันจะถึงกอนู้น
อ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาเดินชมมามาชมแล้วก็มาเรียนรู้การปลูกไผ่เก้าดาวนะ อันนี้มีอะไรกันบ้างอาลุงอาคุณเก๋อ่าแนะนำหน่อยนี่แปลงนี้อยู่ที่ไหนครับนี่
อ่าก็อยู่ที่พระแสงห้วยทรายขาวครับผม
อ่าแปลงนี้
ห้วยทรายขาว ใกล้ๆกับแปลงใหญ่ของผมอะ
แปลงนี้อา
แปลงนี้ของน้องชาย
ออกของน้องชายแล้ว อันนี้กี่ไร่
ยี่สิบไร่ครับ
โอ้โหแปลงใหญ่มากนะยี่สิบไร่แล้ว
เกือบเกือบยี่สิบไร่แปลงนี้ แปลงนี้หนาม
ระยะปลูกแนะนำหน่อยระยะปลูกปลูกกันยังไงนี่มองเห็นแบบนี้นี่
อ่าน่าจะแปลงนี้
เจ็ดคูณเจ็ดไหมหรือไม่ใช่หรอก
น่าจะกว่าประมาณเจ็ดเจ็ดคูณแปดหรือเจ็ดคูณเจ็ดประมาณนั้นแหละครับผม
ประมาณนั้นนะแล้วแล้วพันธุ์อะไรบ้างครับ
เป็น
โคลัมเบียไหมหรือว่าสองสี
โคลัมเบียครับ โคลัมเบียถ้าสองสีมันขึ้นสีแล้วตัวนู้นหนามน้อย
อ๋อโอ้นี่ให้เห็นคร่าวๆ
คือของน้องชายอ่ะผมไม่ได้มาดูแต่เขาก็เอาพันธุ์จากผมมาครับผม แต่ตัวเนี้ยหนามน้อย
นี่นี่สองสีนี่สองสี
อ่าสองสีนะสองสีจากผมอ่า
อันนี้สองสีเห็นอยู่เป็นเส้นๆอยู่
นั่นนั่นเนี่ย หลายคนก็สองสีก็คือ มันต้องต้องร้อยลำใหญ่นิดนึงถึงจะเริ่มขึ้นสี
เอ่อถึงจะเห็นสีนะเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อ่า นี่สองปีก็เพิ่งจะเห็นเห็นเป็นเส้น
หลาย หลายหลายคนเขาเขามองนี่ไงเก้าดาวอ่ะช่วงแรก ๆ มันจะโตช้าแล้วก็ดูรกดูอะไร
ๆอ่า
นี้มาให้ดูช่วงแรกของเขาก่อน
อ่าต้องให้เห็นเลยว่าคุณต้องเข้าใจแบบนี้
ช่วงช่วงแรกก็จะเป็นอย่างนี้ แต่
นี่ก็เหมือนไม่ได้ทำไรนะ
อ่าน้องน้องไม่ค่อยได้ดูแลครับปลูกแบบ
นี่ไม่ได้ทำไรนะ
ทิ้งขว้างอ่ะ
แต่ผมมอง เออก็โต
เขาจะดูแลน้อยกว่าผมอะ
ผมว่าก็โตนะนี่ โตโต
โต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 นั่นแหละมันเริ่มขึ้นลำขึ้นลำโตแล้วลำจริงแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
อ่า อันนี้มีความหลากหลายของสายพันธุ์กี่สายพันธุ์ครับที่รวมรวมกันอยู่นี่นี่อะไรบ้าง
เออ มีแสงจันทร์
อ่า
แสงจันทร์หนามน้อย
อ่า อ่า
อ่า โคลัมเบียสองสีว้าว
โคลัมเบียสองสีสี่ตัว
ครับ สี่ตัวเขาปนปนกัน
ไอ้ยักษ์อะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ปลูกครับ
ไม่ได้ปลูกนะ
อ่า แน่นอนนะ ตรงนี้ถนนแน่
ถนนถนนถนน
ถนนเขาวางวางถนนไว้ใหญ่มากอ่ะ
แม่อยากดู อ่ามาดูกอนี้
ถนนกว้าง นี่ต้นอะไรเนี่ย
โอ้
จะเป็นดินร่วนปนทราย
เออ อย่างนี้นะ
ก็ชื่อก็บอกแล้ว หมู่บ้านห้วยทรายขาว
เออ
ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันนี้อาจ
ดีอยู่ฮะ
ผมว่าโตดีดูดีนะนะเริ่มตั้งลำตั้งกอแล้วเท่ากับไผ่สองเป๊ะ
ใช่เริ่มเริ่มตั้งก่อน
เข้าใจไหม
คือมอเออปลูก
มองนี่ก็เป๊ะ
อ่าใช่ก็ผมก็ปลูกแบบนั้นพี่
เฮ้ย ผม
ก็สลับพันธุ์ปลา
ไม่คือเป๊ะเป๊ะทั้งหมดเลยนี่คือข้อดี
พี่ เขาปลูกแบบปาล์มพี่
เนอะ
ใช่
โห นี่เขามีระบบ
สลับพันธุ์ปลาพี่เนี่ย สลับพันธุ์ปลามันจะเนี่ยพี่ดูแถวเนี้ยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
มันจะไม่ตรงกันเนี่เนี่ยแถวเป็นแถวคืออย่างเนี้ย
มัน ในเฉียง
มันจะรับแดดเต็มไหมพี่
อ๋อเขาเรียก
ไอ้ฝั่งนี้ทิศตะวันออกฝั่งนี้ทิศตะวันตก ทีเนี้ยแดดจากเงาจากไอ้กอเนี้ยมันจะไม่มาทับกอนี้อ่า
อ่า อ่า เออ
มันจะถึงกอนู้น
เฮ้ยใช้ระบบนี้เราเออดีเราต้องเรียนแล้วก็ไปตรงไหนต้องไปสลับคุยกับลูกค้าคือเขาเรียกอ่าสลับฟันปลาใช่ไหม
ใช่ใช่
สมมติว่านี่เราก็คือใส่ในกลางของอีกแถวเราใส่ตรงกลางวิธีคิดง่ายๆเยื้องเยื้องๆกัน
ใช่ใช่มันมันจะ อ่า มันจะเป็นสามเหลี่ยม
อ่าโอเค
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ามาตรงนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ